มาแล้วครับ Alsthom สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่สถานีบ้านกล้วยนะครับ ชอบขบวนนี้นะครับ หัวรถจักรก็ใหม่ ตู้ก็ใหม่นะครับ แถมวิ่งเร็วอีกต่างหากนะครับ ขบวน สองห้าหนึ่ง นะครับธนบุรีประจวบนะครับ เสียอย่างเดียวจอดทุกสถานีนี่แหละครับ แต่ทำเวลาดีมากๆนะครับสำหรับขบวน สองห้าหนึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับ ฟันขโมงเลยครับ อัดฟันขโมงเลยครับ